แฟนทำยังไงดี
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะพิมพ์
อะไรกัน เงินเสื้อกีฬาสีเธอเป็นเหรัญญิกครูฝากเธอไว้แฝดเขาไม่เกี่ยวไปถามเขาทำไม
คือครูคะ คือค่ะครูคะคือว่า คือ
นี่ iPad ใหม่เป็นไง
อรุณสวัสดิ์จ้าแฟ
สวัสดี
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
จ้า
iPad ใหม่เหรอ
ใช่
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ย
ไง เป็นไงเพิ่งซื้อมาเลยนะเนี่ย
แหม ไปรวยมาจากไหนเนี่ยแฟนทำไมถึงเอาตังค์ไปซื้อได้อ่ะ
เฮ้ย นี่ยังเขาไม่ให้บอก
บอกก็ได้มั้ง
ไม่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 
บอกไม่บอกอะไรกันจ้าแหมเพื่อนรักเดี๋ยวนี้มีความลับกันด้วยเหรอ
อ๋อโอเคโอเคบอกก็ได้
ฮะอะไรอะไรอะไร
เออ พิมพ์ฉันอะบอกเธอแค่คนเดียวนะเพราะว่าฉันอะเห็นเธอเป็นเพื่อนรักนะแล้วก็เธออะอย่าไปบอกคนอื่นนะ
อะไรเนี่ย ได้ไม่บอกไม่บอก
คือฉันสองคนอะเล่นคริปโต
ฮะเธอเล่นคริปโตเหรอ
ใช่ ทำไมต้องตกใจด้วยอะ
คริปโต คืออะไรอะ
ดีโถ่เอ้ย ก็คริปโตมันก็คือแบบว่าเล่นสกุลเงินไง
สกุลเงินแบบบาทดอลลาร์อะไรเหรอ
ดิจิตอลอ่ะแบบ
เอาไว้เทรด
อ๋อ
เออ
อ่ะ บิตคอยเงี้ยด็อก
เออบิตคอยอ่ะ รู้จักไหม
เงี้ย
เออก็พอจะเคยได้ยินบิตคอยบ้างอยู่เหมือนกันนะ
เออนั่นแหละ
ว่าแต่ว่ามันเล่นยังไงเหรอ
มันก็เหมือนเล่นหุ้นไง
ใช่แต่ว่ามันเป็นแบบซื้อขายแบบสกุลเงินดิจิตอลอ่ะ
เหมือนเล่นหุ้นเฮ้ยแบบนี้มันก็มีความเสี่ยงอะดิ
ใช่ แบบมันก็มีความเสี่ยงอะนะแต่ว่าพวกฉันเนี่ยรู้จักแบบคนวงในเออคือ
ใช่ เขาจะบอกให้เราอะลงทุนในช่วงเวลา
ใช่ใช่แบบเขาอะจะไปแบบดูในเว็บต่างประเทศอะแล้วก็เขาก็จะมาบอกเราว่าเราควรจะเทรดอะช่วงเวลาไหนอะไรแบบนี้
จริงเหรอ
จริงสิตอนแรกอะพวกฉันอะก็ไม่เชื่อหรอกนะใช่พวกฉันก็เลยแบบว่าลองลงทีละร้อยทีละร้อยอะหุยมันกลับได้กลับมาจริงๆนะ
ฮะจริงเหรอ
ใช่แล้วเนี่ย
ใช่แล้วเสร็จแล้วอ่ะพวกเราก็ลงเงินเพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่เราก็เพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยล่าสุดเนี่ยฉันอะลงไป10,000เลยนะ แล้วก็แบบว่าแค่อาทิตย์เดียวอะได้กลับมาอีก10,000อะ
เฮ้ย
จริงนี่ไง
โอ้ยฉันไม่เชื่อ
โถ โหโอเคถ้าเธอไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนี่แล้วฉันจะบอกว่า เธอห้ามไปบอกใครนะเนี่ยฉันอะเห็นว่าเธอเป็นเพื่อนรักหรอกนะฉันก็เลยแบบบอกเนี่ย
เรารวยกันแค่นี้พออย่าไปบอกใครล่ะ
ใช่เราอยากรวยกันแค่นี้
ไม่บอกหรอกไม่บอกหรอกแต่ฉันไม่เล่นหรอกนะขอบใจมาก
ตามใจอุตส่าห์เอาโชคก้อนใหญ่มาให้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรตามใจ
ชุกอะไรกันใหญ่เลยชุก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 อะไร
โอ้ยช็อกอะไรเราช็อก
ชุกอะไร บอกมาด้วย
ช็อก พอดีว่าใส่เขามาบอกเลขเด็ดนะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เลขเด็ดอะไรบอกหน่อย
เลขเด็ดอะไร 99
อ๋อโอเคอยากขับเล่น99งวดนี้ อ่ะนักเรียนนั่งเรียนนั่งนั่งนั่งเด็กชายครับนั่งอยู่ดีนี่ครูได้ยินนั่งดีๆเลยครูได้ยินนะมาบอกอะไรโชคโชคอะไรเลขเลขอ่ะเล่นหวยกันเหรอไม่ได้นะไม่ได้นะคนเราจะรวยอ่ะอย่าไปหวังโชคลาภลมๆแล้งๆนะซื้อหวยอะไรงี้ไม่ได้ รวยได้คือตั้งใจเรียนนี่ตั้งใจเรียนเป็นนักเรียนโตไปขยันทำงาน ก็จะได้มีเงินแล้วก็จะร่ำรวยค่ะเข้าใจไหมคะเด็กๆ
เข้าใจค่ะคุณครู
เข้าใจก็ดีละครูไปประชุมก่อนนะคะ ทำไมอะคะครูมีประชุมค่ะ
โอ้โห นี่ AirPods รุ่นใหม่ล่าสุดไง
โอ้โห
ซื้อสดด้วยนะเนี่
เอ้ยเป็นสื่อเลยนะเนี่ย
ย
อุ้ย เมื่อวาน iPad วันนี้ AirPods อุ้ยแต่ ทำไมเธอสองคนถึงรวยขนาดเนี้ยอย่าบอกนะว่าเล่นคริปโตได้อีกแล้วอ่ะ
ใช่เมื่อวานอ่ะฉันได้มา20,000เลย
เนี่ยฉันกะว่าจะระดมทุนมาเยอะๆเลยรวยเห็นเห็น
ใช่ ว่าแต่ว่าไอ้คริปโตเนี่ยเล่นแล้วมันได้จริงๆเหรอ
ก็บอกไปแล้วไงว่าได้แต่ว่าเธอ
เธอไม่สนใจเองนี่นะ
นั่นน่ะสิ
เอ๊ะแต่ฉันว่ามันก็น่าสนใจอยู่บ้างนะ
อ้าวอ้าวถ้าสนใจแล้วว่าไงอ่ะมาลงทุนกับฉันไหมล่ะ
ฉันเริ่มที่20 บาทก่อนได้ไหมอะ
20 บาท ได้ ก็ได้อะแต่ถ้าเธอจะลงเล่นจริงๆอะลงเป็นพันอะเห็นผลกว่า
1,000เหรอ เงินเก็บฉันเลยนะ
อู้คุ้มนี่ลงไปนะอาทิตย์เดียวฉันรับรองได้คืนมาแบบเท่าตัวแน่นอน
เฮ้ยจริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงสิ
งั้นว่าแต่ถ้าฉันจะเล่น ต้องทำยังไงอะ
หึ อ๋อเอางี้
โอ้ โอนเงินมาให้พวกเราเดี๋ยวพวกเราเอาไปฝากเล่นให้
อืม ใช่
ว้าวแล้วถ้าเกิดว่าพวกเธอได้เงินพวกเธอต้องให้ฉันนะ
ง่ายๆโอ้โหให้อยู่แล้วไม่โกงอยู่แล้วเราเพื่อนรักกัน
อย่าโกงกันนะ โอเค งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาเงินเก็บที่บ้านมาก่อนแล้วเดี๋ยวมาให้เธอ
ได้
ขอไอโฟนใหม่ดีกว่า
คุยอะไรกัน
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรเลย
อ๋อฉันได้ยินว่ายูอะซื้อ iPhone ใช่ไหม
โอ๊ยเปล่าไม่มีอะไรหรอกแค่บอกว่าอยากได้ไอโฟนเฉยๆไม่มี
ครับ
มานั่งมานั่งมา
ค่ะ
แต่
นั่ง
อะไร
เรามีเรื่องต้องคุยกัน
เรื่องอะไรหรอคะ
เลขเก้าอะไรก่อนเธอเนี่ยไม่ถูกเลยงอนเงี้ยว
ขอโทษฉันก็พูดไปมั่วๆขอโทษฉันก็ไม่ถูกเหมือนกันนะไปนั่งที่เถอะไปนั่งที่เถอะ
อ้าวพิมพ์อ่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่
เอ๊ะค่าอะไรหรอ
เอาก็ที่เธอเทรดคริปโตกับฉันไง
อ๋อกิบเฮ้ย นี่มันเพิ่ง3 วันเองนะได้แล้วเหรอ
ไม่สิเป็นไงเห็นผลไวไหมล่ะ
โอ้โห ไวมากเลยนะเนี่ยฉันไม่คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้
ก็บอกแล้วไงว่าเล่นพวกเนี้ยรวยเร็ว เฮ้ย ว่าไงจ๊ะ
ใช่คือว่าฉันว่าจะลงเงินกับเธอเพิ่มอ่ะ
เหรอเท่าไหร่อะเท่าไหร่
เท่าไหร่เท่าไหร่
10,000แล้วไหม10,000
อุ้ยได้ส
งั้นเดี๋ยวิฉันโอนให้นะ
โอเค
10,000เงินเก็บทั้งชีวิตของเรา ตอนนี้แหละโชคมาถึงแล้วมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดรวยแล้วเรา <laughs> ไม่มีอะไรมาได้กันหมดทุกทีเลยนะเนี่ย
โอ้ยฉันได้ยินหมดแล้วนะ
ฮะ นายได้ยินหมดแล้วเหรอ
ใช่
ทำไงดีอะแฟน
เธอมีเลขเด็ดไม่บอกใครใช่ไหม
เฮ้ย จืย
เลขเด็ดคืออะไรวะเนาะ
บอกก็ได้บอกก็ได้
ศูนย์สอง
4 3
อ๋อ มีหลายเลขใช่ไหมงั้นฉันซื้อหมดเลยนะมีเลขหลาย
เรียน
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
อ้าวเฮ้ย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  โทรศัพท์ใหม่เหรอ
ฝันฉันเป็นจริงแล้วต้องขอบคุณแปดมากเลยนะ
โอ้ย
ที่ทำให้ฝันฉันเป็นจริงเนี่ยนี่ฉันเพิ่งไปถ่ายไอโฟนมาใหม่
โอ้โหเธอเนี่ย
ได้ไวมากเลยนะเนี่ย
ใจกล้ามากเลยนะรู้เปล่า
จริงเหรอ
ใช่ได้เงินไวมากเลยนี่แบบว่าเทรดกับพวกฉันได้แบบ
ใช่จริง แป๊บแป๊บเองอะ
เออไม่เท่าไหร่ได้ iPhone แล้วอ่ะเธอเนี่ยถือว่าได้ไวมากเลยนะเนี่ย
ขอบใจจ้า
โอ้โหนี่
อายุน้อยร้อยล้านแน่เลยเนี่ย
เออนี่พิมพ์เออมีข่าวด่วนมีข่าวด่วน
อะไรเหรอแฟด
ตอนเนี้ยเว็บไซต์ที่เทรดอ่ะเขามีโปรโมชั่น
โปรโมชั่นอะไรเหรอ
เขาอ่ะจะจ่ายผลกำไรเป็น2 เท่า
เฮ้ยจริงเหรอแฟดเฮ้ยน่าสนใจมากเลยอ่ะ
แต่เนี่ยเขาบอกว่าต้องลงทุนก้อนใหญ่นะสิ
จริงเหรอแล้วต้องเท่าไหร่อ่ะ 100,000 เฮ้ย100,000แล้วพวกเราจะหาเงินที่ไหนมา
หนึ่ง เออก็นั่นนะสิเนี่ยฉันอ่ะก็เครียดอยู่เหมือนกันเนี่ย
เฮ้ย แต่น่าสนใจมากเลยนะ
ใช่มันน่าสนใจจริง
กลุ้มใจอยู่เนี่ยจะเอาเงินมาจากไหนเนี่ย
ใช่ อืม งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวเราแบบว่า ร่วมมือกันไหมแบบ
อ๋อให้ได้100,000ให้ครบ
เออหาเงินมาให้ได้ 100,000 อ่ะ
คนละนิดคนละหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าเขาอะบอกว่าถ้าเกิดเราลง100,000ใช่ป่ะมันแบบ
จะได้ทวีคูณเลยนะ
ไม่ แบบ300,000ได้เลยอะภายในไม่กี่อาทิตย์นะ
เฮ้ยจริงเหรอ งั้นเอาสิเดี๋ยวฉันจะหาวิธีเอาเงินมาให้ได้
ใช่ไหม มันน่าสนใจนะ
เอาไหม เอาต้องเอาไปส่งครู เอ๊ะพวกเรารวมเงินกันแล้วแต่แฝดก็ยังบอกว่าขาดอีก50,000จะทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย
อะไรคะ
การบ้านของทางห้องมาแล้วค่ะครูหนูขอตัวนะคะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กหญิงพิมพ์มาก็ดีละนี่
ค่ะครู
เดี๋ยวอันนี้นะคะเงินค่าเสื้อกีฬาสีทั้งหมด
เราทำไมเหรอคะ
ก็ครูจะแต่งตั้งให้เธอนะเป็นเหรัญญิกของห้องเราจะให้ ใช่เนี่ยเก็บเงินเก็บรักษาเงินเอาไว้อันนี้เป็นเงินค่าเสื้อกีฬาสีของห้องเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวอีกประมาณ2 อาทิตย์อ่ะเขาจะมาส่งเสื้อแล้วเราก็เอาเงินไปจ่ายเขา
ได้ค่ะแล้วมันเท่าไหร่คะเนี่ยครู
ทั้งหมดก็50,000 บาทค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
โอ้ยตะโกนทำไมคะตกใจ
50,000 เมื่อกี้ครูบอกว่า50,000เหรอคะ
ใช่ค่ะ
50,000อ่ะ
ทำไมอ่ะเธอรักษาไม่ได้เหรอกลัวเหรอ
เปล่าค่ะไม่มีอะไรค่ะ yes
เอ้าเดี๋ยว จะดีใจอะไรกันนักหนาไก่แค่ให้เป็นเหรัญญิกเนี่ยเหรอ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะครูดีใจที่สีเราเยี่ยมใหญ่เยี่ยมไกลเย้
ยิ่งใหญ่ใช่สิเราต้องชนะ
ฉันหาวิธีได้เงิน50,000มาได้แล้ว
จริงเหรออะไรอ่ะฮะ
นี่ไงล่ะเงิน50,000เงินค่าเสื้อกีฬาสีของเรา
เฮ้ยพิมพ์แบบนี้มันเข้าข่ายโกงชัดๆเลยนะ
ฮะ
ทำไม
เราจะพูดเสียงดังทำไมล่ะ ฉันจะบอกว่าครูบอกว่าให้ฉันน่ะเป็นเหรัญญิกใช่ไหม แล้วก็ให้เก็บเงินนี้ไว้ที่ฉันและอีกตั้ง2 อาทิตย์แน่กว่าเขาจะมาเอาเงินนี้ไป เพราะฉะนั้น2 อาทิตย์เนี่ยเราก็ได้เงินคืนมาแล้วไม่ใช่หรอ แล้วพอเราได้เงินคืนมา เราก็แค่เอาเงิน 50,000 แบ่งมาใส่ในซองนี้เหมือนเดิม แล้วก็เอาไปให้เขาแค่นี้เอง เขาเรียกว่าเป็นการยืมเงินมาลงทุน
เออ จะดีเหรอ
ดีสิ
อ๋อโอเค
เชื่อฉัน
โอเคโอเคงั้นก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะรีบโอนเงินไปให้เขาเลยนะ
โอเค
จัดการให้
ได้เก็บมา300,000มาอีกแล้ว
300,000อะไร บอกมานะ
เออ
อะไรเรา300,000อะไร สายเขาเล่าว่าไปดูลิงสแหมมา
เออฟังผิดแล้ว
แสนลิงสแหม
300,000ที่ไหนแล้วไปนั่งที่ไป
ไปไปเดี๋ยวครูมาแล้วครับไปเลย
ทำไงดีเนี่ย นี่มันก็2 อาทิตย์แล้วอะทำไงดีทำไมแฟนยังไม่มาอีกเนี่ยโอ้ยทำไงดีเครียดเครียดเขาจะมาเอาเงินค่ากีฬาสีโอ๊ย เงินปันผลนะเขาโอนมาหรือยัง
เดี๋ยวฉันเช็คก่อนนะ
ด่วนเลย ได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เร็วๆด่วนเลย
เฮ้ยเฮ้ย เขาบอกมาว่า
อะไร
เออ เว็บมันเข้าไม่ได้เลย
เว็บเข้าไม่ได้ เราเงินพวกเราอะ
นั่นน่ะสิ
โอ๊ย
ลองเข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่
โอ๊ยทำไงดีหรือว่าเขาปิดเว็บนี้ไปแล้วอะ
อะไรเสียงดังลั่นห้องไปหมดเลย
ไม่มีอะไรค่ะครู
นี่เด็กหญิงพิมพ์เขาเสื้อกีฬาสีมาส่งแล้ว เอาตังค์มาเร็ว เห็นลันยิกเร็ว เห็นลันยิกที่ครูฝากไว้น่ะ เนี่ยจะไปให้เขาแล้วค่ะเร็ว
ทำไงดี
เอ้า
แฟนทำยังไงดี
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะพิมพ์
อะไรกัน เงินเสื้อกีฬาสีเธอเป็นเหรัญยิกครูฝากเธอไว้แฝดเขาไม่เกี่ยวไปถามเขาทำไม
คือครูคะ คือค่ะครูคะคือว่า คือ
อะไรพิมพ์คืออะไรเนี่ยติดอ่างขึ้นมาเชียว เงินอยู่ไหนคะ
คือเงิน ไม่อยู่แล้วค่ะ
เงินไม่อยู่ แล้วหมายความว่าไงคะ
ครูคะพวกหนูขอโทษค่ะ
อะไรเด็กหญิงพริมแฝดคือมันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ครูคะคือพวกหนูเอาเงิน50,000ยืมไปลงทุนคริปโตค่ะ
ฮะ อย่าบอกนะ ว่า
หม
ตัวครับครู เฮ้ย นั่นดิครับรู้ได้ไง
เดี๋ยวเรื่องมันเป็นยังไงเล่ามาให้ละเอียดเลยเด็กชายครับ
ผมแอบฟังพวกเขาคุยกันนะครับแล้วมีอยู่ว่า ลาลาลา
นี่ไงล่ะเงิน50,000เงินค่าเสื้อกีฬาสีของเรา
เฮ้ยพิมพ์แบบนี้มันเข้าข่ายโกงชัดๆเลยอะ
ฮะ
ทำไม
แล้วจะพูดเสียงดังทำไมล่ะฉันจะบอกว่าครูบอกว่าให้ฉันน่ะเป็นเหรัญญิกใช่ไหมแล้วก็ให้เก็บเงินนี้ไว้ที่ฉันและอีกตั้ง2 อาทิตย์แน่กว่าเขาจะมาเอาเงินนี้ไปเพราะฉะนั้น2 อาทิตย์เนี่ยเราก็ได้เงินคืนมาแล้วไม่ใช่หรอแล้วพอเราได้เงินคืนมาเราก็แค่เอาเงิน50,000แบ่งมาใส่ในซองนี้เหมือนเดิมแล้วก็เอาไปให้เขาแค่นี้เองเขาเรียกว่าเป็นการยืมเงินมาลงทุน
จะดีเหรอ
ดีสิ
อ๋อโอเค
เชื่อฉัน
โอเคโอเคงั้น
หนูขอโทษค่ะครูหนูขอโทษค่ะ ครับนี่นายได้ยินแล้วรู้เรื่องมาตลอดเลยเหรอเนี่ย
ใช่สิฮ่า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 
โอ้ยแล้วแกล้งทำเป็นบ้า
เออนั่นน่ะสิ
โถยนักเรียนที่เธอเทรดกันอยู่เนี่ยที่เธอไปเล่นกันอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เทรดคริปโตจริงๆนะแต่มันคือแชร์ลูกโซ่
หา แชร์ลูกโซ่
แล้วเธอไม่สงสัยกันเหรอว่าเงินที่เธอลงไปครั้งแรกๆแล้วได้เงินคืนมามันมาจากไหน
เออก็มาจากการเทรดคริปโตไงคะครู
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
หา
เขาจะทำอย่างนี้ค่ะเขาจะจ่ายเงินให้แฝดเนี่ยเขาก็เอาเงินที่พริมลงทุนมาจ่ายให้แฝดพอเขาจะจ่ายเงินให้พริมเขาก็ไปเอาเงินจากเหยื่อรายต่อไปมาจ่ายให้พริมแล้วจะจ่ายให้คนนี้ก็ไปเอาของคนนี้มาจ่ายนี้มาจ่ายวนไปเรื่อยเลยค่ะจนกระทั่งเป็นวงเวียนที่ไม่สามารถจ่ายได้แล้วเขาก็จะปิดเว็บไซต์แล้วหนีไปเลย เงินที่พวกเธอลงไปอ่ะเขาไม่ได้ไปเทรดคริปโตจริงๆนะคะอันเนี้ยมันเป็นกระบวนการของมิจฉาชีพ
แต่รู้ด้วยเหรอ
โอ้ยฉันก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยเด็กๆถ้าหนูจะเทรดคริปโตกันจริงๆอ่ะจะต้องไปเทรดกันที่เว็บไซต์ที่เป็นทางการที่เขาได้รับการรับรองโอ้ยไม่รู้เรื่องเลยต้องศึกษาหาข้อมูลดีๆสิคะ นั่นน่ะสิคะจะทำยังไงดีเงินค่าเสื้อกีฬาสี 50,000 เขารออยู่ ทำไงดีคะ
ทำไงดี
นี่ หยุดโทรเรียกผู้ปกครองเดี๋ยวนี้เลย